وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت
إلى
ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
เอาสุเราะห์นี้ดูว่าชื่ออะไรมีกี่อายัดมีบทเรียนอะไรบ้างเชิญฮะบีบ
ซูเราะห์อันนาซิอาตเป็นประจำมักกียะห์มีสี่สิบหกอายะห์ความหมายสูงของซูเราะห์อันนาซิอาตซูเราะห์นี้ซูเราะห์อันนาซิอาตเป็นซูเราะห์มักกียะห์เป็นเรื่องราวต่างเรื่องราวต่างๆของซูเราะห์นี้คล้ายคลึงกับซูเราะห์มักกียะห์อื่นๆที่เน้นหลักที่เน้นหนักในเรื่องของหลักศรัทธาเช่นการให้เช่นความเช่นการให้ความเป็นเอกภาพศาสตร์และการฟื้นคืนชีพและการตอบแทนแกนหลักของซูเราะห์ได้กล่าวถึงเรื่องวันกิยามะห์และสภาพการของวันนั้นและวันวันอวสานและความหวาดกลัวของวันนั้นผลตอบแทนของบรรดาผู้ยำเกรงและผลตอบแทนของบรรดาอาชญากรซูเราะห์นี้เริ่มด้วยการสาบานต่อมลาอิกะฮ์ผู้ทรงคุณธรรมซึ่งดึงวิญญาณของบรรดามุมินอย่างแผ่วเบาและนุ่มนวลและกระฉุดกระชากวิญญาณของผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างแรงและบริหารกิจการในจักรวาลทั้งมวลด้วยบัญชาของอัลลอฮ์ขอสาบานด้วยมลาอิกะฮ์ผู้ฉุดกระชากวิญญาณของผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างแรงและขอสาบานด้วยมลาอิกะฮ์ผู้ชักวิญญาณของผู้ศรัทธาอย่างแผ่วเบาขอสาบานด้วยมลาอิกะฮ์ที่แหวกว่ายท้องนภาอากาศและพวกเขามลาอิกะฮ์ผู้รีบรุดหน้าไปอย่างว่องไวและพวกเขามลาอิกะฮ์ผู้บริหารกิจการซูเราะห์นี้ได้กล่าวถึงผู้มุชริกีนผู้ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพและวันและวันชุมนุมโดยว่าสภาพของพวกเขาในวันวันที่น่ากลัวในวันนั้นในวันนั้นดวงจิตทั้งหลายจะตระหนกสายตาของพวกเขาจะละห้อยพวกเขากล่าวว่าพวกเขาจะถูกให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมอีกกระนั้นหรือเมื่อเราได้กลายเป็นกระดูกที่ผุแล้วหลังจากนั้นซูเราะห์ได้กล่าวถึงฟิรเอาน์ผู้ซึ่งละเมิดอ้างการเป็นพระเจ้าและแสดงอำนาจอย่างหยิ่งยโสอัลเลาะห์ตะอาลาจึงลงโทษเขาในหมู่ชนของเขาด้วยการให้จมน้ำเรื่องราวของมูซาได้มาถึงเจ้าแล้วมิใช่หรือขณะที่พระเจ้าของเจ้าทรงเรียกเขาที่หว่างหุบเขาว่าตุวาอันบริสุทธิ์เจ้าจงไปหาฟิรเอาน์ว่าเขาละเมิดฝ่าฝืนแล้วจงกล่าวว่าท่านประสงค์จะซักฟอกไหม ซูเราะห์ได้กล่าวถึงการละเมิดฝ่าฝืนของชาวมักกะฮ์ที่มีต่อท่านรอซูล
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้กล่าวถึงพวกเขาว่า พวกเขานั้นเป็นประชาชาติที่อ่อนแอที่สุดในบรรดามัคลุกของอัลลอฮ์ พวกเจ้าลำบากยิ่งในการสร้างกันนั้นหรือ หรือ หรือว่าชั้นฟ้าที่พระองค์ทรงสร้างมัน พระองค์ทรงยกให้มันให้สูงและทำให้มันสมบูรณ์ และทรงทำให้กลางคืนมืดทึบ และทรงให้ความสว่างของมันออกมา ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงเวลายามอวสาน ซึ่งมุชริกีนมันคิดว่ามันเป็นเรื่องห่างไกล และพวกเขาปฏิเสธในการเกิดขึ้นของมัน เขาจะถามเจ้าถึงยามอวสานวันกิยามะฮ์ว่าเมื่อใดเล่ามันจะเกิดขึ้น ด้วยเหตุอันใดเจ้าถึงชอบกลัวมันนัก ยังพระเจ้าของเจ้านั้นคือวาระสุดท้ายของมัน ความจริงเจ้าเป็นเพียงผู้ตักเตือนแก่คนที่หวาดกลัวมันเท่านั้น วันที่พวกเขาจะเห็นวันกิยามะฮ์ ประหนึ่งพวกเขามิได้พำนักอยู่ในโลกนี้ เว้นแต่เพียงชั่วครู่ชั่วครู่หนึ่งของยามเย็นและยามเช้าของมันเท่านั้นครับ